Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบสอง ดอกกุญแจหายหมดนะครับ กุญแจรีโมทที่อยู่ในมือผมนะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ยังกดใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนระบบ Smart Key ระบบ Immobilizer นะครับ ผมได้ทำการถอดกล่อง Immo นะครับ กล่อง Smart Key ออกมาทำการอ่านข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากลงทะเบียนระบบ Smart Key นะครับ ระบบ Immobilizer เรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบรถสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ทดสอบรีโมทก่อนนะครับ รีโมทก็รูปทรงก็เหมือนเดิมนะครับ เปิด ล็อกครับ เปิดนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เหยียบเบรกครับ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทครับ เรียบร้อยนะครับ ขึ้นคำว่า ready เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ไม่มีผลกระทบใดๆต่อตัวรถนะครับ ไม่หมดประกันนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Toyota Corolla Cross นะครับทำกุญแจรถหายนะครับ ต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า บริการทั่วไทยนะครับ ใช้เวลาทำประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ทดสอบกดรีโมทนอกตัวรถนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกครับ เปิดครับใช้งานได้ปกตินะครับ เรียบร้อยครับ